โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับ ผม AI am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับ วันนี้มาโชว์ครับ Norda 001 ที่ลุยโคลนมาแล้วนะ แล้วนี่คือผ่านการซักมาแล้วนะทุกคนครับนะ คือมันได้แค่นี้จริงๆครับ สังเกตว่าเห็นไหมเป็นรองเท้าแบบว่าเป็นสีครีม ออกจะวินเทจวินเทจหน่อยแล้วนะครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมดูนะครับ คือไอช่วงที่เป็น midsole ตรงเนี้ย มันโอเคอยู่นะครับ อันเนี้ยเนี่ยเป็น midsole อยู่นะนี่อันนี้แหละอย่างเงี้ยมันทำความสะอาดได้ง่ายๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มีปัญหาคือพวกคราบพวกโคลนที่มันฝังลึกจริงๆครับทุกคน นี่เห็นไหมดูดิเนี่ยครับ มันฝังลึกแบบแบบทั้งแถบเลยนะเนี่ยครับเนาะนะครับ ทีนี้ผมก็ไปได้ครีมจาก TikTok มาเห็นเขาบอกว่าเนี่ย มันคือครีมใน TikTok อ่ะ <laughs> ครีมทารองเท้าขาวอ่ะเราก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เลย อันนี้คือเปิดใช้ครั้งแรกจริงๆนะครับ ทุกคนครับ ผมจะใช้กับ Norda ตัวเนี้ยว่ามันจะทำความสะอาดได้จริงหรือเปล่า แล้วก็มันจะลบพวกรอยพวกนี้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเนาะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น ซื้อมาเองล้วนๆเลยนะครับ ไอ้ครีมกระปุกเนี้ยไม่ คือมันก็ไม่รู้ว่าครีมอะไรอะแต่มันเป็นญี่ปุ่นน่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะลองดูแล้วกันนะว่ามันยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ย Home Decontamination Cream Decontamination Cream ก็คือลบริ้วรอยอ่ะ <laughs> ในกระปุกมันก็มีกระปุกนี้ซื้อมา149 บาท แต่ว่าเหมือนกับว่าหลังๆเขาซื้อ1แถม1นะ แม่งอันกระปุกไม่กี่บาทนี้ไม่รู้ของปลอมของจริงนะครับ ทุกคนนะนี้ก็ลองดูแล้วกัน เนื้อครีมมันจะเป็นแบบสีขาวๆอย่างนี้นะครับทุกคนครับนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแม่งใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมป้ายเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนครับทำไมเนื้อครีมมันแข็ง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 มันแข็งแข็งนะเฮ้ยมันต้องเปิดอะไรอีกเปล่าวะไม่นี่อ๋อจริงๆมันก็เหมือนสเต็กครีมป่าวะอย่างเงี้ยไม่แน่ใจอ่ะผมป้ายอย่างนี้เลยผมป้ายอย่างนี้เลยแล้วผมลองทาถูดูนะทุกคนครับนี่เห็นกันจะๆนะนี่ก็คือครั้งแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งจะทำความสะอาดได้จริงหรือเปล่าครับทุกคนครับ มันเป็นยังไงวะอย่างเงี้ย <laughs> มันได้ป่าวะ ดูกันชัดๆมันจะออกขาวๆป่าวะ ไม่ได้นะดูดิ ดูดิ ไม่ได้ มันฝังลึกอะเนาะ ทีแรกนึกว่าแบบว่าโอ้โหมันจะแบบ มหัศจรรย์ขนาดนั้นนะมันก็ไม่ได้มหัศจรรย์อะไรขนาดนั้นนะครับ ทุกคนแต่สังเกตไหมว่าตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยตั้งแต่ตอนซักแล้วอ่ะมันเอาออกมันเอาอยู่ทุกคนเนี่ยมันเอาอยู่นะแต่ว่าตรงเนี้ยตรงเนื้อผ้าจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยโอเคนะครับนะ ก็ต้องเนี่ยครับวิ่งเทรลก็อย่างนี้แหละนะครับต้องวินเทจ <laughs> ต้องวินเทจไปนี่เผลอๆจะเลอะเก่าๆด้วยซ้ำเนี่ยดูดิ ดูดิเห็นไหม แปลกๆเนาะ ดูดิเดี๋ยวผมจะย้อนวิดีโอไปดูนะว่าแม่งแล้วแม่งสรุปแล้วแม่งจะ มันจะเปื้อนกว่าเก่าหรือว่า จะดีกว่าเก่านะครับผมนะลองดูมัน ช้ำๆเลยดูดินะอ้าว เดี๋ยว ลองดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงครับทุกคนครับ